สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับวันนี้เอกสรวิศทำเลทอง Channel นะครับซื้อขายบ้านและที่ดินราชบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงครับผมวันนี้พามาเที่ยวชมที่ดินแปลงสวย2แปลงติดกันนะครับตัวนี้ก็ เป็นที่ตั้งตำบลหนองตากยานะครับอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับผมเป็นที่โฉนดนสติเจ้าคู่แดงทั้ง2แปลงเลยนะครับแปลงที่1ก็นะครับติดถนน สาธารณะกว้างๆเลยก็ ห่างจากถนน3357เข้ามาก็เพียงประมาณ1กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากตลาดหนองตากยาประมาณ2กิโลเมตร ที่เราเห็นนี่ก็คือแปลงที่ดินครับที่บอกขาย นะครับเป็นที่โฉนดนะครับ ตรงนี้จะเป็น ติดถนนสาธารณะ2ด้านนะครับแปลงที่1ตรงนี้ก็จะมองเห็นเป็นวิวภูเขานะครับ ที่เราเห็นในเทือกเขา เขาแดงนะครับตรงนี้เขาที่ว่า สลับซับซ้อนกันต่อเนื่องเลย แล้วก็ข้างในก็จะมีถนนสาธารณะอีกด้านครับ มีไฟฟ้าน้ำประปาแล้วก็ไฟฟ้าส่องสว่างให้แล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นเพื่อนบ้านมาอยู่กัน หลายสิบหลังนะครับตรงนี้ปลูกกันไว้สวยๆร่มรื่นเลย ก็มีทุกทิศเลยทิศใต้ทิศตะวันออก ทิศเหนือทิศตะวันตกนะครับมีบ้านคนมาแล้วนะครับ ตรงนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นแท้งของหมู่บ้านนะครับตรงนี้ก็ หมู่บ้านหนองตากยานะครับโครงการบริหารตำบลหนองตากยาครับผม นะครับต่อไฟก็จะ ผ่านติดถนน2ด้านแล้วก็ไฟฟ้าก็2ด้านเลยนะครับ น้ำประปาก็จะมีอยู่ในนี้เลย ด้านนี้ก็จะเป็น วาล์ว2นิ้วนะครับที่เราทำต่อไว้นะครับ เดี๋ยวระยะความกว้างยาวเดี๋ยวให้ชมภาพมุมสูงข้างบนกันนะครับตามผมมาครับ นะครับที่เราเห็นนะครับก็เป็นที่ แปลง2ไร่1งานนะครับตรงนี้ ที่โฉนดติดถนนสาธารณะ2ด้านนะครับวันนี้ก็ ขายเหมายกแปลงนะครับพร้อมรั้วรอบขอบชิดนะครับ ก็เหมายกแปลงอยู่ที่ราคา 950,000 บาทนะครับพร้อมโอนให้นะครับแปลงที่1เนื้อที่2ไร่1งานนะครับ ตรงนี้ในที่ดินก็จะมีต้นมันสำปะหลังนะครับปลูกไว้ ตรงนี้ก็ยกให้เลยนะครับมันสำปะหลังในที่นะครับ บริเวณ เพื่อนบ้านก็จะมีนะครับด้านนี้จะมองเห็น บ้านคนนะครับ โดยรอบเลย ตรงนู้นก็จะเป็นบ้าน2ชั้นครับบ้านเรือนไทยนะครับ แล้วก็ทำการล้อมรั้วไว้แล้วนะครับทั้ง4ด้านเลย ด้านนี้ก็จะเป็นแปลงเพื่อนบ้านครับผม นะครับแปลงที่ดินเรานะครับแปลง2ไร่1งานนะครับผม ตรงนี้ก็จะมี มันสำปะหลังอยู่ในที่นะครับ ตรงนี้ก็ ติดกันก็จะเป็นแปลงเพื่อนบ้านปลูกบ้านอยู่กัน หลายหลังแล้วครับผม ตรงนี้ก็เป็นถนนเข้ามาก็กว้างอยู่ที่ประมาณ6เมตรนะครับ ถนนหินคุกปรับเกตเข้ามานะครับ ก็จะมาสุดท้ายที่ตรงนี้เลย นะครับด้านนี้ นะครับที่แปลงแรกก็จะมาสุดประมาณนี้นะครับนี่ แนวเขตนี้เลยนะครับ แนวด้านในเลยอันนี้ก็จะเป็นของแปลงที่2ครับผม แปลงที่2ก็เนื้อที่1ไร่3งาน72ตารางวานะครับก็มันจะติดกันเลยครับถ้าท่านใด มีงบประมาณเยอะก็ซื้อสามารถซื้อแปลงหน้านะครับ2ไร่1งาน แล้วก็แปลงข้างใน1ไร่3งาน72ตารางวาอันนี้ก็ขายอยู่ที่ราคา 840,000 บาทนะครับก็มีไฟฟ้าน้ำประปาไฟฟ้าส่องสว่างให้แล้วนะครับ พร้อมรั้วรอบขอบชิดทั้ง3ด้านครับ แปลงในก็จะเป็นที่สามเหลี่ยมนะครับ หรือเรียกว่าเป็นที่สามเหลี่ยมทองคำนั่นเอง ตรงนี้ก็ต่อมาดน้ำมาให้แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นช่องประตูทางเข้าครับผม ก็ ความกว้างยาวเดี๋ยวให้ชมทางด้านบนนะครับประกอบไป ทางด้านทิศใต้นะครับตรงนี้ก็จะติดถนนสาธารณะกว้างอยู่ที่ร่วมประมาณ90เมตรครับติดถนนสาธารณะ นะครับทางด้านทิศใต้นะครับ ทางด้านทิศเหนือก็อยู่ประมาณ ที่75เมตรครับผม แล้วก็ทางด้านทิศตะวันตกก็อยู่ที่ประมาณ81เมตรครับ นะครับตรงนี้จะเป็นไฟส่องสว่างนะครับ ไฟส่องสว่าง แล้วก็เข้ามาสุดในที่เลยแล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะมีเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะครับ นะครับร่มรื่นเลย แล้ววิวตรงนี้สวยมากๆครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ทางด้านวิวภูเขานะครับ สวยมากครับเป็นวิว360องศาเลยครับผม นะครับแนวนี้เลย วิวภูเขานะครับ โดยรอบเลยแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวตรงนี้ก็เดินทางสะดวกสบายครับ ห่างจากถนนเส้น3357นะครับ เส้นเขาขวางหนองตะยาเข้ามาก็ประมาณ1กิโลครับ แล้วก็ห่างจาก ตลาดหนองตะยานะครับแล้วก็วัดหนองตะยาไพศาลนะครับก็เข้ามาประมาณ2กิโลเมตรครับ ห่างจากตัวอำเภอจอมบึงนะครับอยู่ที่ประมาณ15กิโลครับผม แล้วก็ห่างจากตัวเมืองราชบุรีก็อยู่ที่ประมาณ39กิโลครับ แล้วก็ห่างจากแยกบางแพนะครับก็อยู่ที่ประมาณ50กิโลนะครับ แล้วก็ห่างจากตรงนี้ก็อำเภอท่าม่วงก็อยู่ที่ประมาณ38กิโลเมตรครับห่างจาก ตรงนี้ก็ ทาง ด่านมอเตอร์เวย์นะครับ จุดลงที่ด่านท่าม่วงก็อยู่ที่ประมาณ 36 กิโลเมตรครับผม ก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับกับที่ดิน 2 โฉนดติดกันนะครับ แปลงแรก 2 ไร่ 1 งาน ขายเหมายกแปลงพร้อมรั้วรอบขอบชิดอยู่ที่ราคา 950,000 แล้วก็แปลงที่ 2 1 ไร่ 3 งาน 72 ตารางวานะครับ ขายเหมายกแปลงอยู่ที่ 840,000 ครับผม ถ้าท่านใดมีกำลังซื้อเยอะก็ซื้อ 2 แปลงติดกันเลย จะเชื่อมต่อกัน ครับผมก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เอกสรวิศทำเลทอง Channel นะครับ ก็อยากจะหาสิ่งดีทุกท่านได้ดูได้ชม แล้วก็มาอยู่อาศัย มาเป็นเพื่อนบ้านมาเป็นกัลยาณมิตรกันนะครับผม เอกสรวิศก็มีบริการ ต่างๆ มากมายนะครับ มีบริการขุดบ่อถมที่นะครับ สร้างบ้าน ปลูกป่าจัดสวน ก็ติดต่อกันมาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 099 นะครับ 099 4494 นะครับ ID Line ก็ @fc นะครับ ตามด้วยเบอร์โทร 0616239096 นะครับ ติดต่อได้ทุกวันนะครับ เอกสรวิศก็ยินดีพาดูพาชมนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ติดตามชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ